สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวรัญชิดาเอกบุตร รหัส หกเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสองหนึ่งเจ็ด ค่ะ คณะครุศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าเรื่องการเกิดและวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ค่ะ ในคืนที่ท้องฟ้ามืดสนิท หากทุกคนมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เราจะเห็นดวงดาวนับพันดวงส่องแสงระยิบระยับกันใช่ไหมคะ และทุกคนรู้ไหมคะว่า ดาวเหล่านั้นไม่ได้อยู่คงที่ตลอดไปค่ะ แต่มันมีการเปลี่ยนแปลง มีการเกิด และสุดท้ายก็ดับลงค่ะ เหมือนกับชีวิตที่มีวัฏจักรเป็นของตัวเองนั่นเองค่ะ การกำเนิดดาวฤกษ์นะคะ เริ่มต้นจากเนบิวลา ซึ่งเป็นกลุ่มแก๊สและฝุ่นในอวกาศ และแรงโน้มถ่วงก็จะดึงแก๊สเข้าหากัน จากนั้นพลังงานถูกปลดปล่อยออกมา ณ เวลานั้นเอง ดาวฤกษ์จึงได้ถือกำเนิดขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อดาวฤกษ์ถือกำเนิดขึ้นแล้ว มันจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่วงที่เรียกว่า Main Sequence ค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่ดาวเผาไหม้ไฮโดรเจนอย่างสมบูรณ์ พลังงานที่ปล่อยออกมาก็จะทำให้ดาวเปล่งประกายสว่างไสวนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น ดวงอาทิตย์ของเรา ตอนนี้ดวงอาทิตย์ของเราก็กำลังอยู่ในช่วงนี้เหมือนกันค่ะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นช่วงปลายชีวิตของดาวฤกษ์ เมื่อเชื้อเพลิงในแกนกลางใกล้หมดลง ในกรณีนี้ ดาวฤกษ์มวลน้อยถึงปานกลาง อย่างเช่นดวงอาทิตย์ของเรา จะขยายตัวขึ้นเป็นดาวยักษ์สีแดง ก่อนจะสลัดชั้นนอกทิ้งไปนั่นเองค่ะ ก็จะเหลือเพียงแกนกลาง ซึ่งก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดาวแคระขาวนั่นเองค่ะ ค่ะ ในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลมาก มักจะระเบิดใหญ่เรียกว่าซูเปอร์โนวาค่ะ หลังการระเบิดใหญ่ของซูเปอร์โนวานะคะ แกนที่เหลืออาจจะกลายเป็นดาวนิวตรอน หรือแม้แต่หลุมดำที่มีแรงโน้มถ่วงมหาศาลนั่นเองค่ะ ค่ะ โดยสรุปได้ว่า การเกิดและวิวัฒนาการของดาวฤกษ์คือวัฏจักรที่สร้างและหล่อเลี้ยงจักรวาล ธาตุหนักที่เกิดจากการระเบิดของดาวฤกษ์กลายมาเป็นองค์ประกอบของโลกนั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ